เอาเลยครับ สวัสดีคุณทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Moonlighter กันอีกแล้ว โอเคมาอัด Moonlighter กันต่อ คือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะอัด Shelter แล้วก็ คือตอนเนี้ย Shelter ผมอ่ะ ผมส่งเรื่องไปให้ผู้พัฒนาเขาแล้ว แล้วเขาก็แก้ให้ผมเรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ย ผมเล่นได้ปกติแล้ว แต่ว่า มันยังก็ไม่ได้ปกติขนาดนั้นอ่ะ คือผมโหลด GTA ไว้ในเครื่องไง แล้ว ก็รู้ๆกันอยู่ว่า GTA มันไฟล์ใหญ่แค่ไหน ก็เลยทำให้ Shelter ผมเนี่ยก็ <laughs> lag ๆอยู่อ่ะ ก็ยังอัดให้ดูไม่ได้นะตอนเนี้ย ก็เล่น Moonlighter ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าจะยิงยาว Moonlighter จนจบเลยแล้วกันนะ ก็เหลืออีกประมาณ ก็ถ้าเร่งให้เร็วหน่อยก็ 2-3 ดันก็ใน3คลิปก็เสร็จแล้ว ผมว่านะ น่าจะ แค่น่าจะเสร็จ ประมาณ2คลิปอะ สองคลิปไม่น่าไหว น่าจะสัก3 3 4 5สัก 4-5 คลิปแหละ น่าจะหมด แหละมั้ง ผมก็น่าจะต้องไปฟาร์มนอกรอบแหละ ถ้าจะให้ จบเลยเนาะ ไป งั้นก็ ตอนนี้ใช่ตะกี้ผมไปฟาร์มนอกรอบมา ไม่ได้อัดไว้ก็ได้ถุงมือ stun น่าจะใช่เนาะ ใช่ถุงมือ stun โอเค เล่นกี่ทีก็ยังไม่ค่อยชินกับไอ้ปุ่ม X เพราะปกติปุ่ม X ที่ผมใช้จอยเล่นมันจะเป็น ปุ่มตีตลอดอะแล้วปุ่ม A จะเป็นกระโดด แต่เกมนี้ไม่มีกระโดดก็เลย X เป็นชาร์จเอา ก็มึนๆนิดหน่อย แต่ก็พอได้ โอ้ยเก้าอี้ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมว่าจะเอาไปหาของอัปเกรดชุดก่อนดีกว่า เหลือขาดไม้อยู่2อัน อุ๊ย เฮ้ย อึ๊บ อุ้ย ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน ตอนนู้นมันฝีมือก็ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เยี่ยม อุ๊บ อุ๊บ พัดลม ไอ้พัดลม โอเค ยังได้อยู่ ยังไม่ เลือดยังไม่ลดเท่าไหร่ ยังพอได้ อ๋อ โอ้ย ไม่ชอบพิษข้างล่างนี่แหละ สม ไว้กว่าเราจะอัปเกรดชุดได้เราต้องไปฟาร์มตังก่อนดีกว่า เอ้ย ห้องบอสแล้วนี่หว่า เร็วยังเลยวะ โคตรเร็ว มา ไอชุดเราก็ยังเป็นชุดเซนเซอร์เหมือนเดิมนี่หว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย ชุดก็ยังเป็นชุดเซนเซอร์อยู่ โอเค เขาเรียกว่า speedrun speedrun จากชั้น1ไปชั้น2 แล้วผมก็ลืมเอายามาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ไม่เห็น อ่ะ What the เอ้ย อะไรวะเนี่ย ข้ามมันเลยกัน เรามาหาของอัพวันนี้ ผมเชื่อว่าอันนี้ต้องเป็นของที่ มันจำเป็นเฮ้ยของขาย อันนี้อะไรอ่ะ หนังสือเราเคยเจอปะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดต้องวางอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ ไม่ให้ตัวนั้นเอ้ยเรายังไม่เคยขายอันนี้ ไม่ให้ตัวอะไรมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่อุ๊ยเฮ้ยมันล็อกไว้เลย มันจะมีตัวหนึ่งที่เรา เอายังไงว่ายังไงดีอ่ะคือมันจะฆ่าไม่ได้อะเราจะฆ่ามันไม่ตายอะไม่ว่าเราจะ ของดีแค่ไหนก็ตามอ่ะเราจะฆ่ามันไม่ตายเลย มันเหมือนเป็นอมตะ นั่นแหละ มันก็เลย ผมก็เลยต้องเอาของไว้ไม่งั้นจะโอ้ยเจอ จะเจอมันอ่ะ คือเจอทีนี่โอ้โหกลับไปหน้าดันเจียน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย พัดลมมันล็อกเป้าอ่ะโคตรโกงเลยพัดลมเนี่ย จึ๊บ อ๋อก็ว่าทำไมเราต้องการ ต้องอัปเกรดชุดในครั้งที่แล้วเพราะอันเนี้ยกว่าผมจะได้กลับมาอัดอีกทีเนี่ยก็ เกินเดือนแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยใช่น่าจะเกินเดือนแล้วแหละ ก็ว่าทำไมตอนนั้นเราถึงต้องการอัปเกรดชุด สงสัย มันคงจะ damage แรงเกินไป เหมือนตะกี้แน่นอน โอเค เฮ้ย ล็อกเป้าอีกแล้วอุ้ย โอ้ย เฮ้ย ยับ นี่เพิ่งจะชั้นแรกอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยธนู โอ้ เฮ้ย เราเคยมีธนูกันปะ มันมีธนูให้คราฟปะผมไม่เคยใช้ธนูนะ จำไม่ได้ว่าเว้ยตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยเอ้านึกว่าจะโหด อ่ะอุ้ย retreat กลับ เย็บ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 โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกันไม่ไหวว่ะต้อง เฮ้ยอันนี้เราต้องเก็บไว้ข้างบนสุดไม่งั้นเดี๋ยวมันทำของเราพัง และอันนี้ เอาไว้ reset ไปโอเคกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวของหาย เดี๋ยวมันจะไม่มีของหาย <laughs> มันจะไม่มีของขาย ของหายแล้ววะเนี่ย เพิ่งจะชั้นแรกอยู่เลยแค่ชั้นแรกก็จะไม่ไหวกันละ แล้วจะเคลียร์ quest ภายใน3คลิปได้ไหมเนี่ย ได้แหละต้องไปฟาร์มนอกรอบเอา เฮ้ยเฮ้ยนั่นพัดลมเราใกล้เกิดแล้วเอ๊ะพัดลมเราเกิดแล้ว ว้าวไม่ขยับเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยวลองเช็คที่ลุงก่อนว่าเรามีของอะไรให้ขายเปล่า อ๋อนี่ไง อ๋อตกใจหมดนึกว่าไม่มี อ๋อเพราะปกติผมไม่เคยเห็นธนูไงไม่เคยสนใจมันด้วยซ้ำไอ้ธนูเนี่ย ก็เลยจำไม่ได้ว่ามันมีขายในช็อปด้วย ก็คือนอนก่อนแล้วก็ไปขายของ ตั้งราคาขายดีกว่า
อันนี้500โอเคได้อยู่500ไม่ไรไม่ไรเลยอันนี้100โอเคอันนี้800 800ถูกไปประมาณ100 500เออมากัน100นี่อันนี้ถ้วย100 1,200 1,100โอเคแล้วอันนี้600 800
โอเคแล้วก็เปิดร้านได้
ไม่ไหน โอเคแบ่งปุ๊บจากของเรียบร้อยมา โอ้1,100โอ้ my god เจ็ดโลของโคตรแพง อันนี้ นี่ราคาไว้แพงเลยเลย700 800 1,000 1 1,500 1,400แพงมากได้อยู่อันนี้ราคา400โอเคไม่มีอะไรอันนี้300 300อันนี้800อยากได้มีของขายอยู่อันนี้นี่ของขายอันนี้ไม่ใช่ละเราเอาขายไม่ใช่นะโอ้ย โอ้ my god นี่เราไปขายครับนี่ไปนี่ว่ะโอ้ย ห้าไป ไอ้ตัวไอ้สมกับนี่สัก700ไม่สมกับคนของนี่หน่อย นี่ไม่ราคาสัก800นี่ครับไปไม่ใช่800ไปเอาสัก1,100ซื้อไปที่ตังวิ่งได้เยอะเอาโอเคร้อยตึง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 อะไรไป800แพง600 700ราคาเนี่ยโอ้ my god 1,100ราคาสี่ไม่ขายได้มา700 800เอาเนี่ยสุดละ ไอ้ตอนนี้ตั้งราคาโอ้ business business โอ้ business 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 นี่ก็แพงนี่ก็แพง ก็มัน2,000นี่มัน500 500 500 แล้วมาโอเค โอ้ชี1,700โคตรถูกว่าจะ nice nice
โอเคลูกค้าหมดร้านแล้ว วันนี้ไม่มีโจรมีลูกค้า31คน ไอ้ลูกโอบลับโบรบลับโหขายได้6ชิ้นแสนกว่าแสนหรือเปล่าวะ แสนหนึ่งเอ้ยพันไอ้หมื่นโอ้ยอะไรวะเนี่ยได้มา 15,000 ไอ้ 11,597 nice โอเค มาแล้วก็ถึงเวลาลงดันเจียนเรามีอะไรอยู่ในตัววะ อ๋อไม่มีมันบั๊กเฉยๆ โอเค เฮ้ยไอโอนั่นใช้ ขายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย nice เยี่ยมไปเลย แล้วก็ลงดันต่อเรายังมีเรื่องต้องเคลียร์กันไอ้ดันนี้ ดันต้นไม้ เซฟแล้ว โอเค nice อีช เย้ย ควับ nice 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 โอ้ เยี่ยม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ รีบเคลียร์ไปชั้น2ดีกว่าเผื่อชั้น2มันของดีเยอะ ตอนนี้ยัง 70,000 อยู่เลย ใช่ 70,000 ครั้งนี้พูดถึงไว้เอ้ยสลาม อะไรกันเนี่ยเอาห้องตัดแล้ว ยึบ nice ผมว่านะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่สามารถทำให้ไปชั้น2ได้เร็วๆหรือว่าไม่มีวะ ช่างมาเถอะ โอเคมีโอบรับให้หรือเปล่าโอบรับไม่มีอันนี้ก็ขายได้ดี เก็บของขาย แต่กว่าเราจะฟาร์มตังได้เร็วๆนี่มันก็ ก็อีกนานนะ กว่าจะได้ชุดแต่ละชุดเนี่ย แล้วทำไมอยู่ดีเสียงผมหายวะ ผมคิดไปเองปะ อ๋อหายละ เฮ้ยนี่ไงทางลงโว้ ขอให้เป็นหนังสือเยี่ยม nice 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 โอเค หนังสือนี่ น่าจะสัก 2,000 กว่าโอ้ย เพราะตะกี้ผมใส่ไปประมาณ 1,900 1,900 ยังถูกอ่ะคิดดูดิ ผมว่าน่าจะเป็นของที่ ถือว่าแพงใช้ได้ในช็อป ไม่ต้องเก็บอะเนาะขายถูกจัด โอ้ยสลามมันก็จะไม่โดนแล้ว แล้วผมก็ลืมเอาเอ้ยตัวอะไรวะทำไมสลามมันมี particle ด้วย โอ้ยมีมิก หวีแล้วเอ้ยเอายาหิวมานั่นแหละเฮ้ยดีโอบรับเพื่อนโอบรับ โอบรับ ยาฮิว2อันใช้ได้ เดี๋ยวหาที่ห้องฮิวก่อนแล้วกันเปลืองยา ยาได้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้น เห็ด อุ๊ยเอ้าทำไมอยู่ดีมันอันนี้วะ เอ้ยเอ้ยเอ๊บ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมก็ต้องไปหาเอ้ยนี่ได้เจอละเจอละ ผมว่าผมต้องครั้งต่อไปเข้ามาในดันเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเอายามาเยอะๆแล้วแหละ เพราะตอนนี้เราบางมากๆอุ้ย ชโดคอมโบโคตรเร็ว <laughs> คอมโบโคตรเร็ว นี่ โอเคถ้วยอะ ถ้วยก็ได้นะมั้ง อ๋อตัวอะไรกัดหลัง ฮิวตอนนี้แหละจังหวะฮิว อุ้ยเกือบ เอาห้องนี้ไม่มีอะไรนี่ไปละบ๊ายบาย เอาไปไม่ได้นี่หว่า อุตส่าห์ได้ยาฮิวมาเมื่อกี้จะหมดตัวแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปคงต้องเอายาฮิวมาสัก20อันเอามาติดไว้ในตัวกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดตะกี้มีตัวอะไรไม่รู้ไต่ขา โอ้อะไรไม่รู้เนี่ยทำเสียเลือดฟรีเลย ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า ยอม ตายได้แต่เสียของไม่ได้ มันเป็นของซื้อของขาย คำพูดนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ เอาหวัดดีนั่นมันไข่พัดลมนี่นะ แล้วสลามไม่ขยับไปไหนกันเลยอ่ะ นึกว่ามันจะมีเดินไปเดินมาแถวนี้ สาลี่ก็เราใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้นี่1,400เอาสัก 1,500แล้วกันเนาะ 1,500ตัวอะไรไม่รู้ไต่ผมเนี่ย โอ้ อันนี้1,100 1,100 1,200กัน เอายัดไปก่อน อันนี้เอ้าอันนี้เราใช้ได้เหรอวะเออว่ะเราลืมไปผมต้องไปหาของอันนี้นี่ว่ะ ของทำชุดลืมไปเลยมัวแต่หาของขาย ช่างมันเถอะตังก็ถือเป็นหนึ่งในส่วนที่ต้องใช้ในการทำชุดเหมือนกัน ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าไม่เสียเปล่าเนาะ โอเค
โอ้ my god มันจะไป โอ้คนซื้อเลย โอ้ยราคาราคาพันไม่ต้องคุ้มนะแบบนี้
เอาของหมดบ้านแล้วนี่หว่า ไอเศษอาวุธนี่เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย โอเคไม่มีอะไรจะขายแล้วกลับไปกลับไปกลับไปได้แล้วกลับไปได้แล้ว กลับไปได้แล้วของขายหมดบ้านแล้วโอ้วันนี้ลูกค้า22คน ได้ 34,000 nice เอาแล้วครับงั้นก็ขอตัด part แต่เพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันผมว่าสัก น่าจะประมาณ 3-4 part นี่แหละ ก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละเพราะผมไปฟาร์มนอกรอบนะ นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ3 dungeon ซึ่ง dungeon ที่2ก็ น่าจะอีกสัก6 part อ่ะ น่าจะ part 12น่าจะจบพอดี ไป dungeon กลางก็น่าจะจบแหละ นะสัก12 part เนาะ มางั้นก็ขอตัด part แต่เพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันเจอกัน part ต่อไปนะฮะ บ๊ายบายจ้า วู้